ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้า ฮัลโหล test หนึ่งสองสามโอ้โอเคโอเค องค์การบริหารส่วนตำบลบุเปื่อย ขอเชิญเที่ยวงาน สืบสานประเพณีลอยกระทงตำบลบุเปื่อย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันอังคารที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ สวนสุขภาพตำบลบุเปื่อย บ้านน้ำซับ พบกับกิจกรรมมากมาย ได้แก่ การประกวดนางนพมาศจากสาวสวยในตำบลบุเปื่อย การประกวดกระทงสวยงาม และการแสดงศิลปะวัฒนธรรม ยังบ่พอ ยังมีหมอลำซิ่งให้เบิ่ง หมอลำซิ่งสาวบ้านนากาญจนาโพสี
จำไว้เถิดค่ะหนูกาญจนาโพสี ผลงานนี่ก็พอมีแต่วันนี้ก็ยังยากจน อดลำอดทนเที่ยวตะร้อนไปทุกแห่งหน หายเสียงเพื่อเลี้ยงชีพตนร้องกล่อมผู้คน อยู่บนเวที
และหมอลำหนุ่มเสียงเสน่หา
ค่ะเรียนเชิญจากจากพี่จากน้องนะคะ
สุริยา ยุทธรัตน์ เจ้าของผลงานเพลง
ท่านพี่น้องเชื่อให้คงดังใดอยู่หรอกเด้
อินดี้ วันฉันพ่าย
อ
อ้ายยังบ่ตายกะมีผู้ใหม่เข้ามาแทนที่ คิดได้จังใดกันนี้โอ้ยน้อคนดีคิดได้จังใด อ้ายนั่งเจ็บปวดเหมือนโดนฟ้าผ่ากลางใจ รักเธอยิ่งกว่าสิ่งใดรู้อยู่แก่ใจ ใช่ไหมคนงาม
และสาวสวยแดนเซอร์ แสงสีเสียงตระการตา ล้นเวที อย่าลืม วันอังคารที่ สี่ พฤศจิกายนปีนี้ ร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงตำบลบุเปื่อย และชมการประกวดนางนพมาศและการประกวดกระทงสวยงาม อย่าลืมอย่าพลาด ณ สวนสุขภาพตำบลบุเปื่อย ข้างองค์การบริหารส่วนตำบลบุเปื่อย